ตีน ตีน กิน ตีน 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 ไม่มีลูกค้า ลูกค้ามาแล้วไปแล้วจ้า ตอนนี้ว่างนะจ๊ะ ก็เลยมาชวน กิน ตีน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แต่เมื่อกี้นี้ กินไป อันนี้ไม่ผ่านนะ เล็บไม่ตัด <laughs> เล็บไม่ตัด แต่ก็กินได้ กินได้ทุกคน รอลูกค้ามาเอาผัดไทย ลูกค้าไปไหนแล้วเนี่ย เอาลูกค้ามาแล้ว แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ลูกค้ามาแล้ว ไปละ ทำเป็นใจดีให้ดื่มลูกค้าฟรี กินตีนนะจ๊ะ ตีนไก่นี่มันก็อร่อยดีนะ แต่อันนี้น่ากลัวไปหน่อย เล็บยาว กินไปด้วย ต้องดูลูกค้าไปด้วยนะจ๊ะ เพราะนั่งอยู่ตรงนี้พอดี เดี๋ยวลูกค้ามาเห็นเรากินตีน ตกใจ ดูแมวกวักไปก่อนนะ มันก็อร่อยดี อร่อยดี แต่เหนียวไปหน่อย ไม่มีฟัน เป็นสมัยสาวๆ โอเคเลย เคี้ยวทุกซอกทุกซอย ตอนนี้แก่แล้ว ฟันไม่มี อื้อหือ แป๊บนึงนะ มีคนมาบริการตีน แม่เจ้า ตีน กินตีน วันนี้กินตีนโชว์แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยววันหน้ามากินตีนโชว์ใหม่จ้ะ บ๊ายบาย